ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่ถูกอกถูกใจสายอาร์ตทอยกันแบบสุดๆนะคะเมื่อ Pop Mart บริษัทอาร์ตทอยยักษ์ใหญ่ระดับโลก โดยบริษัท Pop Mart ประเทศไทยจำกัด นำโดยคุณศิริพรนะคะ Country General Manager เดินหน้าขยายสาขาใหม่นะคะเพื่อครอบคลุมพื้นที่สำคัญทั่วกรุงเทพ โดยได้มีการจัดงานเปิดตัวสโตร์สาขาที่ สี่ นะคะณแฟชั่นไอแลนด์ศูนย์การค้าชั้นนำในทำเลที่ดีที่สุดในโซนรามอินทราอย่างเป็นทางการ ไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาและอีกหนึ่งไฮไลท์ความพิเศษของการเปิดตัวสาขาใหม่นี้นะคะ คือการได้รับเกียรติจากเบานะคะศิลปิน International Artist รุ่นใหม่ที่กำลังมาแรงระดับ Rising Star ผู้สร้างสรรค์ผลงานนะคะ KUBO คาแรคเตอร์ตัวใหม่ล่าสุด ที่หล่อเท่ดุดัน แล้วก็มีพลาสเตอร์แปะที่จมูก ให้เกียรติเข้าร่วมงานนะคะ และร่วมกิจกรรม fansign นะคะครั้งแรกในเมืองไทย Outside China อีกด้วยนั่นเองค่ะ
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Pop Mart Thailand นะคะ เรายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่เราอยากจะได้แนะนำช็อปที่ สี่ ของเรานะคะ ที่เราเปิดให้ทุกท่านได้เข้าเยี่ยมชมในวันนี้ค่ะ ก็คือช็อปแฟชั่นไอแลนด์ที่นี่นะคะ แล้วก็วันนี้เราถือโอกาสดีในการที่จะแนะนำเอ่อ ไอ พี ใหม่ล่าสุดที่เป็น ไอ พี Rising Star ของเรานะคะ ชื่อว่าคูโบ คูโบก็จะมี character ที่เป็นเด็กผู้ชายเอ่อเขาเรียกอะไร character แบบ bad boy อะไรเงี้ยค่ะ แต่จริงใจ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นในที่นี้ค่ะสำหรับที่นี่นะคะ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นมองไปอย่างชัดเจนเลย ที่เด่นเป็นสง่าก็คือจอ digital screen ที่อยู่กลางร้านนะคะ ที่จะต้อนเอาไว้ต้อนรับสำหรับครอบครัวที่อาศัยอยู่แถวนี้ แล้วก็น้องๆได้มองเห็นในระยะไกลอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้เห็นว่าตัวการ์ตูนต่างๆของเราอะค่ะ มันมีชีวิตจริง แล้วมันเข้าถึงได้ง่ายแค่ไหน ก็อยากให้ทุกคนลองเข้าไปเยี่ยมชมในร้านดูค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือจากแฟนๆชาวไทยตอบรับดีขนาดนี้คือเราไม่ขยายไม่ได้แล้วนะคะ เราก็คงจะขยับเข้าใกล้คนไทยเข้าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ที่ที่ไหนที่มีประชาชนชาวไทยรอเราอยู่ เราจะไปเปิดตรงนั้นค่ะ จริงๆถามพี่ไม่ได้นะ พี่อยากให้ถามคนไทยมากกว่าว่า แค่ไหนที่ที่รัก Pop Mart มากแค่ไหนอะคืออันเนี้ยบอกได้เลยว่าประเทศอื่นก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมคนไทยถึงรัก Pop Mart มากขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้นพี่ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณคนไทยมากๆจริงๆนะคะ ที่แบบต้อนรับ Pop Mart ดีขนาดนี้คือ ไม่ว่าเราจะได้สินค้ามามากแค่ไหน ก็ไม่เคยพอกับความรักที่ชาวไทยอยากต้อนรับกลับมาหาเรา เนี้ยค่ะ อย่างที่เห็นก็คือเราเปิดคูโบให้จองลงทะเบียน limited ก็คือเต็มไวมาก รวมทั้งมีลาบูบูที่เป็นรุ่นมาการองที่ทุกท่านพูดถึงทุกๆ feed ที่ขึ้นมาในวันสองสามวันที่ผ่านมาก็คือต้อนรับดีมากจริงๆ ก็เราคิดว่าเรามีสินค้ามากที่สุดแล้วนะ ที่ไปตามหามาทั่วโลกเนี่ยเรามาให้ชาวไทยที่สุดแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ Pop Mart นะคะ เราก็มีช่องทางบนโซเชียลมีเดียทุกช่องทางละค่ะ หลักๆอ่ะอยากให้ทุกท่านทุกท่านได้ follow Pop Mart Thailand ที่อยู่บน Facebook ช่องทางนี้เราจะคอยบอกว่ามีสินค้าใหม่ ที่ออกทุกวันศุกร์มีอะไรบ้าง และทุกท่านก็สามารถติดตามการลงทะเบียนของเราได้ที่บน Facebook นอกจากนั้นก็ยังมี ไอ จี ยังมี TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ติดตามได้ค่ะที่ Pop Mart Thailand ค่ะ
แฟนๆ สามารถติดตามข่าวสารและข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับ Pop Mart ประเทศไทยได้ที่ Facebook Fanpage Instagram รวมไปถึง TikTok ของทาง Pop Mart Thailand ได้เลยนะคะ